ครับ สวัสดีครับ
ค่ะหุ้นเด็ดที่ให้ไว้เมื่อวันเสาร์คุณวิกิตไม่ได้มา แต่ว่าก็เด็ดพอสมควรนะคะ <laughs> ก็จะดูเป้าเดือนมกราคมว่าจะเป็นไปตามเป้าที่คุณวิกิตให้ไว้หรือเปล่า
ครับ ก็หุ้นที่เหมาะสำหรับในเรื่องของการลงทุนระยะยาวได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่คุณวิกิตให้2ตัวหลักอะแต่วันนี้คุณวิกิตจะให้หุ้นตัวไหนอย่างไรคะ
ถ้ามองจากภาพรวมตลาดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมมองว่า ตลาดโดยรวมน่าจะมีupside นะครับในเรื่องของการปรับตัวขึ้นได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามองในเรื่องของตัวโมเมนตัมตลาดแบบนี้แล้วเนี่ยเปิดปีใหม่มานะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นจะทะยานขึ้นต่อนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวปัจจัยที่จะหนุนในเรื่องของตัวตลาดหุ้น เรื่องหลักๆเลยในส่วนของตัว fund flow เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบวก เพราะว่าในส่วนของตัว asset allocation รอบใหม่สำหรับในปี 2556 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยในส่วนของตัวตลาดหุ้นก็จะเริ่มมีการถูกเลือกเข้ามาลงทุน ซึ่งในรอบที่ผ่านมาในช่วงสัก 2 ปีนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจโลกมันไม่ปกติ แล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรพอร์ตลงทุนของต่างชาติเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการให้น้ำหนักมากนักนะครับกับในฝั่งของตัวตลาดหุ้น โดยเฉพาะในเรื่องของตัวตลาดหุ้นที่เล็ก ๆ แล้วก็ตลาดหุ้นเกิดใหม่นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่ตลาดหุ้นเหล่านี้ก็ยังคงมีการปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าผมมองเนี่ยนะครับในช่วง 2 ปีมันไม่เกิด January effect นะครับก็คือหุ้นไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีในเรื่องของการไหลเข้ามาของเงินลงทุนจากต่างชาติ แต่ว่ารอบนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ในเรื่องของตัวเงินลงทุนจากต่างชาติจะมีการไหลเข้ามา อย่างแรกเลยที่มองนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการเปรียบเทียบกัน ระหว่างในเรื่องของตัวตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกาตลาดพัฒนา แล้วก็ในฝั่งของตัวตลาดเกิดใหม่ ในส่วนของตัวเอเชียนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเทียบกันในเชิงของตัว valuation แล้วเนี่ยเราจะพบว่า upside ในฝั่งตะวันตกจะมี upside อยู่โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับประมาณสัก 6% 5% นะครับแต่ว่าในฝั่งของตัวตลาดเกิดใหม่นะครับแล้วก็ตลาดไทยอินโดอะไรพวกนี้นะครับจะมีในเรื่องของตัว upside เมื่อเทียบกับ index เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณสัก 10%ขึ้นไป
ค่ะ
ขณะที่อัตราผลตอบแทนเงินปันผลนะครับจะเป็นตัวหลักเลยนะครับที่ค้ำตัวของดัชนีหุ้นไทย แล้วก็น่าจะทำให้หุ้นไทยเนี่ยเด่นกว่านะครับเมื่อเทียบกับตัวของอินโดหรือว่าฟิลิปปินส์เพราะว่าการซื้อหุ้นเนี่ยภายในช่วงของเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะครับการ
ค่ะ
allocate เงินเข้ามาหรือจัดสรรพอร์ตลงทุนเข้ามาเนี่ยถือหุ้นเพียงแค่ 2-3 เดือน นะครับนักลงทุนในต่างชาติหรือนักลงทุนเองเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนเงินปันผลกลับเข้าไปด้วย นั่นหมายความว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ย นอกเหนือไปจากตัวของ capital gain ก็จะหวังในเรื่องของตัว upside จากในส่วนของตัวเงินปันผลได้ด้วย นั่นก็จะเป็นในเรื่องของตัวคำตอบในเชิงของตัว valuation นะครับว่ามันยังมีความน่าจูงใจอยู่ในเรื่องของการเข้าลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นเรา
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของตัวเงินลงทุนน่าจะมีโอกาสไหลเข้านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของตัวโมเมนตัมหรือว่าบรรยากาศของการลงทุนเนี่ยจากข่าวนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงของต้นมกราคมจะยังไม่มีข่าวลบอะไรใหม่ๆจากฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกา ในส่วนของตัวอเมริกาเองเนี่ยหลายคนก็พูดกันมาตลอดนะครับว่าตัวของหน้าผาทางการคลังมันจะลงเอยแบบไหน
ค่ะ
แล้วก็เป็นลบมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ลบกับตลาดหุ้นนะครับภายในเดือนมกราคมแน่นอนนะครับเพราะว่าพิจารณาจากในเรื่องของตัวเม็ดเงินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวมาตรการต่างๆที่จะต้องมีการอุดหนุนนะครับในเชิงของตัวภาษีเนี่ยเราก็จะพบว่าเม็ดเงินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบที่ตลาดมีการคาดการณ์กันเอาไว้ นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับถ้ามีการอุดหนุนเข้ามาจริง ก็คงจะไม่ได้ไปกระทบกับในเรื่องของตัวเพดานหนี้มากนักนะครับในช่วงต้นๆแต่ว่าในช่วงของปลายเดือน
ค่ะ
มกราหรือจะเป็นช่วงกุมภามีนาเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายจะต้องมีการขยับในเรื่องของตัวเพดานหนี้ขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนมกราจะมีข่าวดีนะครับว่าตัวของ Fiscal Cliff อาจจะ ลงเอยได้ด้วยดีพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ผ่านไปตลาดก็อาจจะมีการแรลลี่ขึ้นไปรับข่าวนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกังวลจะกวนเรื่องของตัวเพดานหนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะไปกระทบกับอันดับเครดิตของตัวอเมริกาเขานะครับทีนี้ในเรื่องของตัวบรรยากาศการลงทุนก็อย่างที่เรียนครับว่ามันไม่ได้เป็นลบนะครับน่าจะเป็นบวกส่วนปัจจัยในประเทศเรามีอะไรบ้างนะครับหลายคนคงจะกลัวกันเหมือนกันว่าในส่วนของตัว
ค่ะ
พวกกองทุนระยะยาวที่ครบกำหนดนะครับอย่างเช่น LTF นะครับอาจจะมีการขายทำกำไรลงมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นผมเชื่อว่าในช่วงของเดือนมกราคมเองเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเกิดภาพนั้นจริงนะครับเพราะว่าโฟของต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อไม่เยอะนะครับแต่ว่าในรอบนี้ผมมาต่างกันนิดนึงในส่วนของตัวกองทุนในประเทศเองเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีการตั้งในส่วนของตัวหัวบัญชีแอคคูเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารเงินสดในมือเนี่ย คงไม่มีความจำเป็นขนาดที่ว่าผมไปขายหน่วยลงทุนแล้วเขาต้องมาไถ่ถอน ราคาในตลาดหุ้นออกมาเพื่อมาคืนหน่วยลงทุนให้กับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว LTF เองถึงแม้จะมีแรงขายออกมาบ้างแต่ก็คงไม่ได้มีนัยยะขนาดว่าต้องทุบหุ้นลงมาให้ลงในระดับ 5% ถึง 10% ภายในคราวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นดังกล่าวนี้ผมก็มองข้ามไปนะครับไม่ได้ให้น้ำหนักกับมันมากนักทีนี้ในส่วนของตัวหุ้นเนี่ย ถ้าเราจะเลือกการลงทุนในช่วงถ้ามองกันระยะสั้นๆก่อนละกันนะครับจากตรงนี้ไปถือหุ้นไปข้ามปีนะครับผมเชื่อว่าพอที่จะทำได้แน่นอนในเรื่องของการเข้าซื้อหุ้นแล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นหุ้นเร็วๆก็มีให้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าหุ้นที่จะนำตลาดก็คงจะเน้นไปในด้านของหุ้นฝรั่งทั้งหลายในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดในหุ้นตัวใหญ่ของฝรั่งเนี่ยในหุ้นตัวเล็กๆผมก็อาจจะมองนะครับในหุ้นที่ผมเคยให้เอาไว้นะครับก่อนหน้านี้แต่ว่ามันก็คงจะมีตัวที่เชื่อมโยงกันที่น่าสนใจอย่างตัวของ
มกรา
VG นะครับหรือว่าในส่วนของตัว บริษัทลูกนะครับหรือว่าในเครือของตัว BTS นะครับประเด็นหนึ่งที่ผมมองเนี่ยในส่วนตัว VGI คงจะเป็นกำไรนะครับเขาปิดงบไม่ตรงกับชาวบ้านเขานะครับกำไรที่จะประกาศออกมาในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยปลายเดือนน่าจะทำ record high นะครับแล้วก็ราคาหุ้นน่าจะมีการขยับขึ้นรับข่าวแม้ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นมาแรงมากนะครับตั้งแต่ IPO ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้ามองกันในเชิงของตัวพื้นฐานแล้วเนี่ยผมมองว่าตลาดประเมินต่ำเกินไปนะครับหลายเจ้าเนี่ยประเมินเอาไว้แค่ประมาณสัก 40-50 บาทในตอนทำ IPO นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งไล่ปรับประมาณการกำไรขึ้นแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นผมเชื่อว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยถ้ากำไรออกมาแล้วดีกว่าที่ตลาดมีการประเมินก็จะมีโฟลของการอัปเกรดอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คงจะแนะนำนะครับสำหรับในเรื่องของตัว VGI ในประเด็นของการซื้อจะมาจากในเรื่องของตัว earning surprise หรือว่ากำไรที่ดีกว่าที่ประมาณการ นะครับอีกเรื่องนึงก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวปันผลนะครับก็อาจจะมีระดับของตัวปันผลเนี่ยไม่น่าจะเยอะนะครับเมื่อเทียบกับตรงนี้แต่ก็ยังถือว่ามีในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนที่น่าจะดีนะครับเมื่อเทียบกับในธุรกิจของเขาด้วยกันเองทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งครับสำหรับในเรื่องของตัว VGI เรื่องของการเล่นสำหรับภาพของตัวตลาดระยะสั้นก็ได้หรืออาจจะไปรอดักในเรื่องของตัว earning ที่ประกาศในช่วงของปลายมกราคมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ราคาที่ลงทุนของหุ้น VGI เท่าไหร่คะ
ก็คงจะให้เอาไว้เป็นในเชิงของตัวเทคนิคแล้วกันนะครับสำหรับการจับจังหวะในการลงทุนตัวของ
ค่ะ
VGI เนี่ยถ้ามองกันในตัวของระดับเทคนิคนะครับแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยแน่นอนว่าน่าจะต้องทำหน้าที่รับให้อยู่นะครับก็คือบริเวณของตัว แนวรับแรกอยู่ที่ 90 จริงๆวันนี้มีการลงมาเทสอยู่ตรงบริเวณ 89.75 ซึ่งเป็นโลนะแถวนั้นแหละนะครับ89 บาท 89.75 ผมให้เอาไว้แล้วกันเป็นแนวรับสำคัญนะครับถ้า 89 บาทหลุดนะครับอาจจะต้องมีการ stop loss ออกมาก่อนแล้วมารอรับอีกทีแถว 86 บาทแต่ถ้ายืนอยู่ได้นะครับโอกาสที่จะได้เห็นแนวต้านนะครับบริเวณ 95 บาทแล้วก็ทะลุขึ้นไปทำนิวไฮนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงครับภายในช่วงระยะเวลาสัก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า
อ๋อค่ะ 95 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะ VGI นะ ค่ะเป็นหุ้นที่คุณวิกิตตามมาโดยตลอดตั้งแต่พัทยาแล้วนะคะ
ครับ
หุ้นตัวนี้นะคะ ตอนนั้นอยู่บริเวณ 40-50 บาท
ครับ
จำได้หุ้นที่คุณวิกิตได้แนะนำทางรายการที่เราร่วมกิจกรรมกันไปในช่วงนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ VGI ก็ตัวเดียวเหรอคะวันนี้
ก็มีอีกก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆมันก็คงจะมีหุ้นที่ผมมองอยู่ก็คงจะหนีไม่พ้นหุ้นปันผลละครับนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ ค่ะ
CFRESH ย่อลงมาก็เก็บนะครับหรือว่าไม่ย่อก็ยังเก็บได้อยู่นะครับณระดับราคาตรงนี้ปันผลก็ยังสูงอยู่นะครับแล้วก็อย่างสขอนแก่นนะราคามีการปรับตัวขึ้นมาละนะครับหลังจากที่ ซึมลงไปนานหรือว่ามีการพักฐานลงไปนานพอสมควรนะครับก็เชื่อว่าในเรื่องของตัวทิศทางราคาน่าจะมีการยืนได้ละต่อจากนี้ไปแล้วก็มีโอกาสขยับขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนะครับสำหรับตัวของสขอนแก่นประเด็นด้านบวกหรือว่าปัจจัยหนุนเนี่ยก็คงจะมาจากในเรื่องของตัวการจ่ายเงินปันผลนะครับแล้วก็ปันผลที่น่าจะมากกว่าที่ผมอาจจะมีการประมาณการกันเอาไว้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นหุ้นทางเลือกก็ได้นะครับสำหรับในเรื่องของหุ้นขนาดเล็กนะครับในเรื่องของการเข้าลงทุน
ค่ะก็ลองดูสำหรับหุ้น3หลักก็จะเป็นหุ้นทางด้านอาหาร2ตัวแล้วก็หุ้นทางด้านการ
ครับ
ให้บริการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรถไฟฟ้า
โฆษณาครับ
BTS นะคะมาแรงเหลือเกินนะคะมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ครับ
<laughs> มาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆได้นะคะขอบพระคุณนะคะก็โชคดีปีใหม่เจอกันในสัปดาห์ปี 2000
ครับ ครับครับครับสวัสดีทุกท่านครับปีใหม่โชคดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบ